อ่ะสวัสดีครับ ดู ตู้คอนเทนเนอร์ครับ ล่วงจาก สะพาน ต่างระดับราชพฤกษ์ตัดชัยพฤกษ์นะครับ มาจากปากเกร็ดพระรามสี่นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวขวา มุ่งหน้าสามสี่ห้า มุ่งหน้าปทุมครับ ล่วงลงมาข้างล่างเลยครับพลิกพลิก หัวรถก็เละเลยนะครับ ไม่รู้คน คนขับเป็นอะไรหรือเปล่า เออ วันนี้วันที่สามเวลาบ่าย น่าจะบ่ายสองครับ ตอนล่วงครับ ตอนนี้บ่ายสองห้าสิบแล้วครับ โอ้ปลอดภัยเด้อ พี่น้องชาวรถบรรทุก โค้งนี้อันตรายนะครับ โค้งมันไม่รับมากครับ นี่มาแล้วครับ รถลากมาแล้ว อย่างดีนะว่า พอไปได้ครับ หน่วยเก็บกู้มาแล้ว โอ้รถสิบล้อก็ผ่านได้อยู่ครับ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย คนขับน่าจะ เสื้อสีดำนะครับ ปลอดภัยดี หลุดโค้งมาตั้งแต่ข้างบนนั่นครับ นู่นนะสภ.คลองข่อยครับ หรือชัยพฤกษ์ครับ สิบล้อก็ผ่านได้นะครับแต่ช่วงนี้ท้ายแถวไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว ที่เห็นสะพาน สูงๆนี่คือชัยพฤกษ์ครับ มุ่งหน้าพระรามสี่ หัวเก๋งยุบไปเลยอ่ะ เห็นแต่ประตูนั่นน่ะเปิดอยู่นั่นน่ะประตูอ่ะ นะ คนขับปลอดภัยครับ เสื้อสีดำนะ โอเคนะครับลูกพี่ ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม